สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ตอนนี้ช่องของผมได้มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ในราคา ยี่สิบ บาทเองนะ แต่ว่าแถมสติกเกอร์ด้วย แล้วก็คลิปสิทธิพิเศษที่ดูเท่านั้น ไม่ก็จะเป็นคลิป story หรือคลิปอะไรต่างๆ ทุกคนสามารถไป ลองซื้อได้นะครับในราคา ยี่สิบ บาทเอง
Help you see a little bit clearer the light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful. Oh, oh, oh.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kingjasdax TV กันอีกนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว addon กันอีกนะครับ เย่ซึ่งมันจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเค addon มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ อ่า มันก็จะเป็น addon เกี่ยวกับอ่า Monster Girl เนาะ อ่า งั้นมาดูของในกล่องจะดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นไข่พวกสัตว์แล้วก็ monster เนาะ แต่ว่าช่อดอกไม้เนี่ยต้องใช้ดอกทิวลิปแล้วก็ไอ ใยแมงมุมเนาะ อ่า แล้วก็แหวนด้วยนะ ก็ใช้ ทองแล้วก็ใช้เพชรหนึ่งก้อนเนาะ ก็ตามนี้เนาะ งั้นมาดูไข่ประเภทสัตว์ก่อนดีกว่านะ งั้นมาดูไก่ก่อนดีกว่านะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่า เลือดก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ เนาะ และก็สามารถให้แหวนแต่งงานได้นะ ก็ถ้าอยากให้มันเชื่องนะ นี่ แล้วก็ให้ช่อดอกไม้ได้นะ คือช่อดอกไม้มันไม่เพิ่มอะไรหรอกนะ มันแค่อ่า แสดงสถานะหัวใจเฉยๆเนาะ เอาละงั้นดูแกะดีกว่านะ ส่วนแกะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เลือดก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ เนาะ แต่ว่า โอ้ อย่างสวยอ่ะ เอาจริง เออ แต่ว่ามันย้อมสีไม่ได้นะ ลองมาแล้ว ตัวนี้ก็ให้แหวนได้นะ แล้วก็ให้ช่อดอกไม้ได้ด้วยนะ ก็ตามนี้นะ เอาละงั้นมาดูวัวดีกว่านะ วัวมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ก็ อืม คือผมมีอะไรจะบอกก็คือมันสามารถให้นมได้นะ ดูนี่นะ นี่ อืม อร่อย แล้วก็มันให้แหวนแล้วก็ให้ช่อดอกไม้ได้อยู่นะ เอาละงั้นมาดูวัวเห็ดดีกว่านะ ซึ่ง วัวกับวัวเห็ดมันก็คล้ายๆกันนะ แต่ข้อเสียมันก็คือมันไม่สามารถให้นมได้นะ งั้นให้แหวนก่อนดีกว่านะ เนี่ย นี่ เดี๋ยวจะรีดนมให้ดูนะ ว่ามันรีดได้ปะ มันทำไม่ได้อะเอาจริง นี่ให้ช่อดอกไม้ได้ด้วย ก็ตามนี้เนาะ เอาละงั้นมาดูหมาป่าดีกว่านะ ก็มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็โอ้ น่ารักอยู่นะ ให้แหวนแต่งงานแป๊บ อืม ให้ช่อดอกไม้ได้ด้วย ก็ตามนี้เนาะสำหรับหมาป่า เอาละงั้นมาดูไข่ต่อไปดีกว่านะ ซึ่งมันก็คือไข่อ่า กระต่ายเนาะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ นี่มันก็จะมีหลายสายพันธุ์เนาะเนี่ย คือมันจะใส่ชุดไม่เหมือนกันเนาะ มันก็จะมีทั้งตัวอ่า เนี่ยผมชอบชุดมันเป็นสีอ่าผมขาวใส่ชุดน้ำเงินอ่ะ แล้วก็ชุดอ่าบันนี่เนาะ ตัวเนี้ยคือมันเหมือนในไอเมะอะไรสักอย่างแหละ ผมว่านะ นี่ คือผมว่าตัวกระต่ายอ่ะมันน่ารักอยู่นะ นี่ให้ช่อดอกไม้ละนี่ ก็ส่วนกระต่ายก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เอาละงั้นมาดูส่วนแพะดีกว่านะ แพะมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่สามารถรีดนมได้ เอาละให้แหวนแต่งงานด้วยกัน อู้ แล้วก็ให้ช่อดอกไม้ด้วย โอเค เอาละ ก็ประมาณนั้นเนี่ยสำหรับอ่าแพะ เอาละงั้นมาดูจิ้งจอกดีกว่านะ จิ้งจอกมันก็จะเป็นประมาณเนาะ โอเคให้แหวนแต่งงานละ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือไม่สามารถให้ช่อดอกไม้ได้ คือเสียดายมากอะตัวนี้มันไม่รักฉันอะคือ เอาละงั้นมาดูผึ้งดีกว่านะ ส่วนผึ้งมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่ามัน มันรู้สึกว่าคอยาวไปหน่อยนะ โอเคให้แหวนแต่งงานละ แล้วก็ให้ช่อดอกไม้ด้วย เออ ส่วนผึ้งก็ประมาณนี้เนาะ เอาละงั้นมาดูนกแก้วดีกว่านะ นกแก้วมันก็จะมีสีสีเนาะ ทั้งสีอ่าขาว สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน สีแดงไหนนะ เออ โอเค สีแดงก็จะเป็นตตามนี้เนาะ เนี่ย เนี่ย นี่คือนกแก้วเนาะ แต่ว่าก็สามารถให้แหวนแต่งงานได้ด้วย แล้วก็ให้ช่อดอกไม้ได้ด้วย ก็ตามนี้เนาะสำหรับนกแก้ว เอาละงั้นดูไข่ต่อไปดีกว่านะ แต่ว่า ฝนตกอ่ะ โอ้ ตายละ เออ ถ้าฆ่านกแก้วมันก็จะมีของ drop เนาะ อย่างเช่นขนนกเนาะ คือลืมไปเลยนะ อ่ะ งั้นมาดูอ่า หมีดีกว่านะ หมีมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามัน ตัวใหญ่ไปหน่อยนะ เนี่ยดูลองดูเทียบดูดิ เนี่ยมันตัวใหญ่มากเอาจริง <laughs> งั้นมาให้แหวนแต่งงานแล้วกันนะ เลือดก็มีประมาณสามสิบเนาะ แต่ว่าตัวนี้มัน มันไม่ให้ช่อดอกไม้ มันตัวนี้มันไม่รักอะ เจ้าหมีอ่ะ มันไม่รัก มันไม่รักฉัน อือ เอาละงั้นมาดู เอ็กซ์ลอตดีกว่านะ ก็คือ เหลือคือหมาน้ำนะ เลือดก็มีอยู่ประมาณสามสิบห้าเนาะ งั้นให้แหวนแต่งงานแล้วกันก็ ให้ช่อดอกไม้ โอเค ตัวนี้มันรักฉัน ตัวนี้ไม่รัก อย่าไปสนใจ งั้นมาดูไข่ monster ดีกว่านะ มันก็ จะเป็นตามนี้เนาะ เอาละงั้นดูไข่ซอมบี้ดีกว่านะ ไข่ซอมบี้มันก็จะเป็นตามนี้เนาะ แต่ว่า โอ้ น้องหมีเก่งจังเลย คือ zombie girl เนี่ย ถ้ามันไม่เชื่องมันก็จะไล่ฆ่าพวกเราเนาะ ถ้าอยากให้มันหยุดก็ให้แหวนแต่งงานไป แล้วก็ให้ช่อดอกไม้ได้ด้วยนะ ก็ตามนี้เนาะ เอาละงั้นมาดู creeper girl ดีกว่านะ creeper girl ก็ตามนี้แต่ว่า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกกับซอมบี้เท่าไหร่นะ เอาละงั้นวางไหมกันนะ นี่ ถึงจะอยู่ใกล้มันก็จะไม่ระเบิดเนาะ ให้แหวนแต่งงานละ แต่ว่ามันไม่รักฉันอยู่ดี เออ เอาละงั้นดู Piglin girl ดีกว่านะ เลือดก็มีอยู่ประมาณห้าสิบเนาะ นี่ ถ้าอยากให้มันหยุดโจมตีก็ ให้อ่าแหวนแต่งงานไป แล้วก็ให้ช่อดอกไม้ได้ด้วยนะ ก็ตามนี้เนาะสำหรับ Piglin เอาละงั้นมาดู Enderman ดีกว่านะ Enderman เนี่ยถ้าไม่เชื่อมันก็จะมา warp ได้ฆ่าพวกเราเนาะ ถ้าอยู่ที่ไหนก็แบบ มันจะตามอยู่ดี เนี่ยมันจะตามล่าจนกว่าจะฆ่าให้ตาย ถ้าอยากให้มันหยุดไล่ฆ่าก็ให้แหวน แต่งงานไปนะ แต่ว่ามันให้ช่อดอกไม้ได้ด้วยนะสำหรับ Enderman ก็ตามนี้เนาะ เอาละงั้นมาดู Warden Girl ดีกว่านะ Warden Girl มันก็ตามนี้เนาะ เลือดก็มีอยู่ประมาณ สามสิบห้า แต่ถ้าแต่ถ้าเราไปโจมตีมันก็ก็มันจะทำร้ายพวกเรานะ แต่ถ้าไม่โจมตีก็ไม่ทำอะไรเลยนะ ตอนนี้ Warden Girl ก็กำลังไล่ฆ่าผมอยู่นะ ถ้าอยากให้มันหยุดก็ แหวนแต่งงานช่วยได้นะ นี่ ให้เรียบร้อยละ มันก็จะหยุดโจมตีนะ แล้วก็สามารถให้ช่อดอกไม้ได้ด้วยนะ นี่ ก็สำหรับ Warden ก็ตามนี้เนาะ เอาละงั้นมาดู Ender Dragon Girl ดีกว่านะ มันก็จะมีทั้งร่างเด็กก็ร่างอ่าร่างโตเนาะ นี่ ถ้ามันไม่เชื่องมันก็จะปล่อยลูกไฟใส่พวกเรานะเลือดก็มีอยู่ประมาณสองร้อยเนาะ ให้แหวนละ ตอนนี้ก็เชื่องละ เออ มังกรตัวนี้ก็สามารถให้ช่อดอกไม้ได้นะ ก็ตามนี่แหละสำหรับมังกร เอาละงั้นมาดูไข่สุดท้ายดีกว่านะ ก็จะเป็นไข่ เอ็น พี ซี เนาะ เป็นใส่เกราะแต่ดาบ พี เอ็น จี เนาะ แต่ว่า เอ็น พี ซี ใส่เกราะมันไม่ค่อยถูกกับ monster เท่าไหร่นะ เนี่ย ถ้าเห็น monster มันก็จะไล่ฆ่าทันทีเนาะ ก็สำหรับ เอ็น พี ซี ก็ตามนี้ ถ้าให้แหวนแต่งงานก็ก็เชื่องได้นะ เออ แต่ก็สามารถให้ช่อดอกไม้ได้นะ ก็ตามนี้เนาะสำหรับ add-on นี้ สำหรับไข่ก็ มันก็ยังมีสัตว์รูปแบบเดิมอยู่แล้วก็อ่า monster ด้วยนะ ยังมีรูปแบบเดิมอยู่นะ ก็ยกตัวอย่างเช่นซอมบี้กันนะกับไก่นะ นี่มันไข่คนละอย่างกันนะเนี่ย ดูนะ งั้นจะเสกให้ดูกันนะว่ามัน มันยังแบบคงเดิมอยู่นะ อันนี้คือไก่แบบเดิม อันนี้ซอมบี้แบบเดิมเนาะ และอันนี้ก็คือไก่ที่เป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็ซอมบี้ที่เป็นผู้หญิง ก็ตามนี้เนาะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
飛ばしるエクスタシー甘い夢を見せてマイスに指さして感じる泳ぐ電子の海インターネット悲しみ。